สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่อง M Skalas นะฮะวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการแกล้งคนในการใช้เฮลิคอปเตอร์กันนะครับผมเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับลองไปรับชมในคลิปกันเลยนะครับผม
แผนการคือยังไงวะอยากรู้วะ
เป็นยังไงให้ท็อปไปหลอกคุยไงแล้วมึงก็วิ่งไปข้างหลังมึงก็ล็อกแขนไว้
แผนการ แผนการน่ะเหรอ
แล้วก็อุ้ม
ล็อก
เราไม่มี
ขึ้นรถ
แขน
แผนการ
เออ มึงทำไงก็ได้อะให้มันขึ้นรถมึงอะ
กูเน้นผู้หญิงได้ไหม
แล้วมึงก็ล็อก
ไอสัตว์แล้วใส่รถไงวะ
เออเฮียมึงเอารถสภาไปไหมมึงล็อกกุญแจได้ไหมนะคันนั้นน่ะ
เน้น เน้นเน้นผู้หญิงได้ไหม
ไอ้เหี้ยเอ็มแต่งตัวไม่มีคำว่าเข้าเลยเหี้ย
เนี่ยทหารไง มึงดูดาวของกูด้วยไอ้สัตว์ไม่มีดาวนี่หว่าไอ้เฮีย
แป๊บนึง
แค่กูบีบแต่สาวๆก็มองแล้วกูบอกเลย
เยลโล่
งานการไม่ทำจำแต่คำคม
<laughs>
กูแล้วอย่างชอบ
ทำคนโคตรแจ่มแต่แม่ชื่อแหม่มอันนี้ก็ไม่เอา
เอ้ย ไอ้เฮียนี่
อ้าวไอ้เหี้ย
<laughs> เหี้ยอะไรวะ
หาเรื่อง
หาเรื่องเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> อะไรของมึงอะไรของมึงฮะไอ้ซิก้า
<laughs>
ยิงยางไม่แตกว่ะเฮียคันนี้
มา พร้อมแล้วครับผม
มาดิ ไปขึ้น
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้วอาฮาโย
เร็วๆ ไป
Let's go
ฝูงบิน
ไอ้ตำรวจมันเง่าไอ้ตำรวจมันเง่า
ภาคพื้นดิน
เจี๊ยบแต่งรถยังไม่เสร็จเลยมาดูดิ
ไป
เกี่ยว
ไป
ไป
ดึงกูหน่อยเฮ้ยเอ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 ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วสี่คน
ขึ้นอีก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 
เจออะไรไหน
ตรงนี้ตรงนี้เลย
ตรงไหน
ตรงนี้ว่าตรงไหนอะ
นี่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 ซ้ายซ้ายซ้ายข้างล่างเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ
ไหนวะ
โอเค
เออเฮ้ยมึงเอาดิ
อ้าวภาคพื้นดินลงไป
เอาดิลงไป้
เอ ยเหี้ย
ไป
ภาคพื้นดินลงไป
เฮ้ยมันโวยวายเต็มเลยมันโวยวายกันใหญ่เลย
มันบอกว่าไงมันเก็บรถมันเก็บรถ
มันว้า
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยมันเก็บรถเลี้ยวอะ
ไอ้เหี้ยมันหนีอ่ะ
เฮ้ยมีคันหนึ่งมีคันหนึ่ง
มีคันนึงอ่ะมึงเกี่ยวดิ
ได้ได้ได้
เกี่ยวเลยเกี่ยวเลยคันดำนี้เกี่ยวเลย
เกี่ยวดิเกี่ยวดิ
มันหลบอยู่มันหลบอยู่
คันดำไม่มีใครอยู่นะ
เอานม
ไม่มีใครอยู่หรอ
เออ
เฮ้ยคันแดงคันแดงคันแดงมึงเกี่ยวคันแดงมันเบิกมาใหม่นะ
เอ๊ะ คันแดงว่ะ แต่มันมีเสาอ่ะเพื่อน
สวัสดีครับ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 
เออ
สวัสดีครับ
ไงเกี่ยวคันแดงดิ
พี่ผู้ชาย
เออเอาคันแดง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 
เออเออ
เรียบร้อย
โอ้ยไม่ชนไอ้เหี้ยมันขับออกก่อน
เออไอ้เหี้ยไม่ได้ไอ้สัตว์ มันเก็บรถ
เฮ้ยมันด่ามึงด้วยไม่ได้แดกกูหรอก
บอก มันบอกว่าไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวผมหรอก
เยเด้อ
เฮ้ยมึงล็อกล็อกมือไว้ดิล็อกมือไว้ดิ
เนี่ยเอารถดำเนี่ยเอารถดำเนี่ยเอารถดำเนี่ย
คุณ ไม่มีสิทธิ์มาเกี่ยวรถผม
อ๋อเอาแล้ว อันนี้มันตักบริบูรณ์หรือเปล่าวะ
ไป เราไปที่อื่นดีกว่า
หน้าโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลคนเยอะ
นี่ไงนี่ไงเกี่ยวรถตำรวจไหม
ภาคพื้นดิน
เอาไปดินไป
ลุย
ภาคพื้นดินลุย
ลุย
บอยกูสิ
เออเอาตำรวจดิตำรวจดิตำรวจดิ
Let's go
สวัสดีครับ
เป็นไงเป็นไงข้างหน้า
ตำรวจสองอ่ะเอาดิ
สวัสดีครับ
เอาคันไหน
ลงเลยครับ
ตำรวจสองคันไหนก็ได้
โอ้ยกูลงไม่ได้อันนี้รู้จักกู
โอ้ยกูเจอแล้ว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 
เออมึงชวนคุยมึงชวนคุย
เจียวล็อกเลยเจียวล็อกเลย มึงล็อกตำรวจเหรอวะ
ไม่ ไม่ต้องล็อกล็อกในรถอะล็อกในรถอะ
มึงล็อกตำรวจเหรอ
เออ
มึงคิดว่ากูเซียนแค่ไหนวะ
เออสวยเจียว
มึงยัดในรถดิยัดในรถยัดในรถ
เฮ้ยทำไมมันไม่เกี่ยวอ่ะ
ยัดในรถดิ
เฮ้ยกูจะตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วกูเป็นที่อะไรเนี่ย
เอาไอสัตว์ถอยหลังดิเฮีย
แล้วใคร ใครตายอ่ะ
เดี๋ยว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 ขอ รถขับฮอครับจอดรถจอดรถ
คุณจอดรถจอดรถผิดเลนนะครับ
กูลงจอดก่อน
รถ
คุณจอดทำไมวะ
จอดรถไม่ถูกที่นะครับ
ลงจอดก่อน
เอาหมอขึ้นด้วยเอา
อ้าวใครตายวะนะ
เออตำรวจไหนครับสวยแล้วครับผมอยู่ในห้อง
อ้าว อ้าวไอสัตว์ผบตายเฮีย
ตายตายอยู่แล้ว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 
มึงมึง
อ๋อมึงมึงยัดมึงยัดดิ
มึงช่วย
เอ้ยใครก็ได้มาอุ้มหน่อยอยู่ในห้อง
มึง
มึงยัดยัดยัดในรถอะยัดในรถอะมันมีเมนูยัด
มึงช่วย
รถรถกูใช่ป่ะรถกูใช่ป่ะ
ในรถอยู่ เออ
อ่ะ
เลยเจียวเลยเจียว
ลงดิไอ้ไอ้ท็อปลงก่อนลงก่อนท็อป
ไอ้ท็อปลงก่อนดิ เออยัดยัง
เออไป
เอ
มึงจะให้ใครเข้าไปอ่ะ
อ ตำรวจตำรวจเจียวไป
ไอ้ท็อปไปดิ
เกี่ยวรถนี่ไป
ขยับไปข้างหน้าหน่อยขยับไปข้างหน้าหน่อย
เกี่ยวรถตำรวจเกี่ยวรถตำรวจ
ไป ไปปล่อยแม่ง
เดี๋ยวขอไปภาค
เกี่ยวรถตำรวจ
ไม่ปล่อย
ภาคด้วยเออ
เกี่ยวรถตำรวจเกี่ยวรถตำรวจเกี่ยวรถตำรวจเกี่ยวรถกูอ่ะเอาจะชนทำไมอ่ะ
เฮ้ยรถรถหมอก็ได้นะมันมันอยากจะตกอ่ะ
บอกแล้วชนกูทำไมวะ
กูไม่เห็นอ่ะมองไม่เห็นว่ะ
เอาหมอไปเล่นน้ำไหม เอาหมอไปเล่นน้ำไหม
มึงมึงมึงลงจากรถคันนั้นดิ
รถพังเออ
เออเกี่ยวแล้วลงมาลงมาพุ่งลงมา
ลงจากรถคันนั้นดิ
กูลงแล้วกูนั่งเครื่องบินอยู่กูนั่งเครื่อง
พวกมึงลงมาลงมา
เอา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 นั่งนั่งกันยาว
บินอยู่
ตำรวจยิงตำรวจยิง
เลยมึงดูดิ ได้ไอสัตว์ได้ เอาเอาหมอหมอล่วง
เอาแล้วหมอลงได้ไงอ๋อหมอไม่โดดลงเหรอเฮ้ยตำรวจยิงตำรวจยิง
โดนผมบอยิงแล้ว
เรียบร้อยไอสัตว์
มาได้คน
ฮัลโหลครับ
ไอ้เจ้ามึงมึงเอา
หนึ่งได้คนหนึ่ง
ฮัลโหล
เมนูออกรถดิเจ้า
ฮัลโหลครับพิกเซล
เฮ้ยโยนโยนตำรวจเลยวะ
เออ
เอาดี
เออโยนไปเลย
ไปไหนอ่ะเอาตำรวจไปไหน
เอาลงไปไหนดิ
ไม่กดกด เอฟ หก แล้วเอาโยนออกรถเลยเอาออกรถอะ
ไอ้เจียวเจียวบอกบอกมันกิฟเงินมาดิ
แล้วมันตกอะ
เอ่อ เก็บเงินมา
เฮ้ย อาสามสองใครวะมึงเห็นปะใต้สะพานอะ
น้องอยากตาย
แป๊บนึงต่อรองก่อน
ใครวะน่ะ
เออแต่มันโดนล็อกแขนไม่ได้ไอ้ไม่ได้เว้ย
มันกิฟในกระเป๋าได้ใช่ไหม
เออวะ เอาไงอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มันโดนล็อกแขน
เออบอกมันถ้าดูติกแต่กูโยนทิ้งลงนะบอกมัน
ถ้าตกติกเดี๋ยวกูโยนทิ้งลงน้ำนะ
มันว่าไงบ้างวะ
ไม่ได้ยินไหมเฮีย
ไม่ได้ยินนะ
มันเงียบ มันเงียบ
เงียบเหรอ
เออ
ต่อรองไหม
ต่อรองไหมลงนี่ลงนี่ลงต่อรองกันมาดิ
ต่อรองก่อน
มึงต้องปล่อยกูก่อนมึงต้องปล่อยกูก่อนมึงต้องปล่อยกูก่อน
เออไปไป
มึงจะทับกูอย่างนี้เลยเหรออ๋อ
เออเติ้ลเกี่ยวไว้เติ้ล
เย้
ลงจอดก่อนภาคพื้นดิน
เออกูลงก่อน
ต่อรอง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 
เฮ้ยใครก็ได้บัตรรีสกรีนให้กูหน่อยดิ
<laughs>
สองใบเร็ว
ลงคุณตำรวจ
ครับผม
กิบตังมานะครับ
ผมคิดไม่ได้เนี่ยล็อกตัวผมอ่ะ
เอาลงมาเอาลงมาเอาลงมา
กดเหี้ยเราลงวะ
กูเองกูเองสัตว์
ๆเออ
ฮัลโหลกิบได้ไหมหืม
มาแล้ว ยังไงยังไงยังไง
ตุกติกตาย
<laughs>
ตุกติกตายนะ
เหี้ยฆ่าไทยแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยโคตร
เร็ว
ฮะ
เหี้ยเลยไอ้สัตว์
ๆเลขสี่สิบสามโอนมา
อย่าวอนะอย่าวออย่าวออย่า
ตำรวจด้วยนะ
อย่าวออย่าวออย่าวอ
วอ
ตำรวจ
ได้ยิน
ผมคนเล่นอยู่
วอเหรอ
ยิงนะ
ครับ
เออ
ได้ยินยิงนะ
ไอเตอร์เสื้อเล็กเลยนะ
เอามาครับสี่สาม
ไม่รู้ว่ะ
กิบมา หนึ่งหมื่น อ้าวยี่สิบบาทอ้าวอ้าวเล่นลิ้นเหรอหืม
อ้าวตุกติกตุกติกตุกติก
หืม อ้าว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  อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย กิบมาสองพันพอละ
เฮ้ยมึงจะเอารถกูไปไหนมึงจะเอารถไปไหนเฮ้ย
เร็วๆ
โอ้ย
โอ้ย กูรู้แล้วกูทำไง
ทำไง
อ้าวอ้าวเดี๋ยวมึงอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นเติ้ลอยู่นั่น
แป๊บนึงเพื่อนมันหนักเพื่อน
เอออยู่นั่นเออเออกิ๊บไว้กิ๊บไว้เออกิ๊บ
กูประคองได้แค่นี้เร็วๆกูประคองได้แค่
โค้งไม่ดิเออเดี๋ยว
พาผมไปไหนอีกเนี่ย
นี้ ยัดรถยัดรถ
โอ้ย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 ทับกูไอ้สัส
ลมมันแรง ลมมันแรง เร็วๆ
อ่า
โอ้ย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 
เอา
มึงเอายัดยัง
อันนี้ใหม่อันนี้ใหม่เออยัดแล้วยัดแล้วมาเกี่ยวใหม่ดิ
เอา
ปล่อยผมก่อนผมให้แล้วผมให้แล้ว
เอ้ยข้างบนอะไรอ่ะโอ้ยตำรวจมาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ครับ
ใช่เหรอ
ตำรวจมา
เออข้างบน
ตำรวจมาเหรอ
ไหน
หัวมึงหน้าไม่เห็นไหม
ไปดิรอเหี้ยเลย
ใช่เหรอ รอเฮียอะไรอ่ะ ไอเตอร์มารับกูหน่อย
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยกูไปด้วย
ไอ้เจียวมึงจะไปไหน
ไป
เดี๋ยวจะไปไหน
มึงเกี่ยวกูดิมึงเกี่ยวกูดิเกี่ยวกูดิ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มึงขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวขับมาเจียว
เกี่ยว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 
มึงจอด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 
ศพอยู่ตรงไหนครับ
เฮ้ย
ศพอยู่ตรงไหนศพไม่มีศพไม่มีศพครับไม่มีศพ
ไม่จบด้วยเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเอาฮอมาเฮ้ย
ไป
ไม่เกี่ยวอะ
เดี๋ยวกูยิงตัวมันด้วยเดี๋ยวกูยิงตัวมันเอง
เล่นลิ้นเหรอฮะเราอะ
ไป
ต้องมีเลเซอร์ว่ะกูยิงสวนแม่งเลยแล้วกัน
เออเออ
โอ้มันหนัก
ไอ้
มันต้องอยู่ใกล้
กว่าเพื่อนคันนี้
เหี้ย
กว่านี้หน่อยมันต้องมันต้องอยู่ใกล้กว่านี้หน่อย
คันนี้หนักขนาดนั้นเลยวะ
มันหนักกว่าเออมันหนักแล้วเพื่อน
ยิงสูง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 
มึงบินตรงๆบินตรงๆบินตรงๆ
โอ้ยกูแหวกกูแหวกกูเห็น
บินตรงๆก่อนบินตรงๆก่อนนี่มัน
กูยืน
ไอ้เหี้ยกูยิงปืนไม่ได้อ่ะ
สงครามอากาศ
ได้ไหมได้ไหมยิงได้ไหม
ยิงได้อยู่ยิงได้อยู่
ยิงดิ
เออได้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 มึงได้
ไอ้เหี้ยตำรวจตำรวจมาล่าด้วยไอ้สัตว์
ระหว่างกูกับมันใครจะร่วงก่อนอ่ะกูถามก่อนตอนนี้
อุ้ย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 มันล่วงมันล่วงกลัวมันล่วงเฮ้ยโดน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 
โดนปะ
ลงละ
โดนนะ
อย่าลืมเรา God mode ด้วย
มาติดตัวเลยโอ้
เราก็
เออ
เออมาดิมาดิมาดิฮอก๊อตอะมาดิยิงมาดิ
เอาดิเอาดิ เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงตัดต้นหอมแล้ว
ไม่เป็นไร ฮอเรา God mode เพื่อน
ฮอเราก๊อตโหมดฮอเราก๊อตโหมด เอาดิมาดิ
มึงจะ มึงจะทำอะไรกับไอ้ตัวข้างหลัง
แล้วมึงดูรถดิรถอย่างแกว่งเลย
กูว่าปล้นตำรวจไม่น่า
เอาไงเอาไง
work ว่ะไอ้เหี้ยมันเรียกกำลังเสริมได้อะ กูยิงไม่ได้ตอนเนี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เฮ้ยล่อล่อมันไปที่ไหนสักที่หนึ่ง
เออได้อยู่ได้อยู่ เอาไม่ได้ไอสัตว์
เราเราต้องสกรรมตำรวจละตอนเนี้ย
เออต้องเอา
เออ
กำเลย
ตำรวจแล้ววะเราต้องเอาตำรวจแล้ววะ
ไปไปกลางดอยกลางกลางเขาเลย
เอาไหมเอาไหมล่าตำรวจไหม
กลางดอยก็มาวะ
เฮ้ย
โอ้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 โอ
โอ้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 เรียบร้อยหลุดแล้วไอ้เติ้ล
้
ไอ้เหี้ยมันหนักเกินมันหนักคันเนี้ย
มึงขับขึ้นมาดิ
เอาไปแล้ว
มึงขี่ชนตำรวจแม่งดิ
เออเข้าวอร์โซน
อย่าเข้าวอร์โซนนะ เออล่อมันเข้าวอร์โซนให้มันตกดิ
ไหนวะ
กูยิงปืนไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ยิง ยิง
มาดิสัตว์มาดิ
ตำรวจกับทหารเหรอตำรวจกับ
เอ็ม
มาดิ
ทหารอ่ะ
มาดิ
เฮ้ยมันลงเหรอมันลงเหรอ
ใช่ป่ะ
เออมันลงมันลงไปช่วยมันลงไปช่วย
เฮ้ยมันลงไอ้ไอ้เจียวไอ้เจียว
เออ
มึงต้องไปเกี่ยวเจียวมึงต้องไปเกี่ยวเจียว
เกี่ยวเจียวเกี่ยวเจียวมา
ไอ้เจ้ามึงขับมา โอ้โหไอ้เหี้ยขับลมแรงมึงมากลางสะพาน
เออ
กลางสะพาน
สะพานเลย
กลางสะพานมึงไปไหนเนี่ย
ไปไหน
กูดูว่าตรงนี้
รอข้างล่างก็ได้ มึงรอข้างล่างรอข้างล่าง
มาดิมาดิกูยิงไม่พักอ่ะมาดิ
รอ
มึงก็เล็งดิมึงเห็นรถมึงเห็นเครื่องบินมึงก็เล็งเลย
มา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  เออมึงเลงมาด้วยไอ้เหี้ย
เออสวย
เออ
มึงมึง
เอา
ไปไหม
มึงอย่าให้เครื่องบินไปเกี่ยวมึงมึงเอามาเอามาเอ้ยมึงเห็นไหมอาสามเจ็ดมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
แล้ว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 
เฮ้ยมันมีคนมา
ขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยกูว่าเกี่ยวไอ้
ใครวะเนี่ย
หมอหมอ
คันนี้ไหม
เออเราเกี่ยวไอ้คันนี้ไหม
เออเกี่ยวไอ้หมอไหมเกี่ยวไอ้หมอไหม
โอ้โหเหี้ยรถแม่งหนัก
มาดิมาดิไม่ชนกูเหรอมาดิ
เราไปเกี่ยวเครื่องบินมันไหมเราเกี่ยวฮอนไหม
เกี่ยวไม่ได้ มาดิมา
โอ้โ
เอ
ดิมาดิมาดิมา
ห
้ย
ดิ
เอ้
กูชน
ยเหี้ย
กูยิง
เอาแม่งเอาแม่ง
มาดิ มาดิไอสัตว์มาดิ
เอาแม่ง
ไอ้เจี๊ยบ
มาดิ
เอาแม่งเอาแม่ง
กูต้องสละมือไอ้เผาลงไป
เฮ้ยเอาเอาเครื่องบินไปช่วยเพื่อนป่ะเอาเครื่องบินไปช่วยเพื่อนเปล่า
เออ
ลงน้ำ
ไอ้กูยิงไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยมึงขับได้ต่อ
ได้ป่ะ
เละเทะไปหมดแล้วไอ้สัส
ฝ่ายไหลตอนนี้คือเอายังไงเราจะเซตระบบใหม่
ไป ไปหน้าอู่แล้วก็ไปลากรถทิ้งหมดเลย
หน้าอู่ใช่ไหม
เออ แล้วไปลากรถทิ้งหมดเลย
แป๊บนึง กูจะทำการปรับให้มันเป็นตอนเช้า
เออปรับตอนเช้าดิ
ด้วยพลังแห่งธานอสไม่ใช่นี่หว่าด้วยด้วยพลังแห่งอัญมณี
จงสถิตอยู่กับตัว ป้อง
สีแดง
นี่ไงเรียบร้อยตอนเช้าแล้ว
เหลือบน้ำเงิน
ปั้ม
หกเหลี่ยม
แอดลงหัว
เขียวขจี
ดูสิบนิ้ว
เมื่อไหร่
รีสอร์ท
เมื่อไหร่
อะไรวะ
อะไร
เมื่อไหร่มันจะหยุด
เมื่อไหร่จะไป
<laughs> เอามึงไม่มีภาคพื้นดินแล้วเหรอ
เฮ้ย ไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีแล้ว
อ๋อโอเค
กูบอกว่าเอาร่มมาเดี๋ยวกูโดดลงไปแบบเท่ๆเลย
เออ เฮ้ยมันมี
มันมีมันมีมันมีมึงก็
เอาร่มมาเร็ว
มันมีนะเว้ย
กิฟล่มให้มันดิ
มึงเลขอะไร
หนึ่งเอสองหนึ่งหก
สาม แต่กับสามเก้า
สองหนึ่งหก
เอ้ยกูมีกูมีร่มกูมีร่ม
สองหนึ่งหก สองหนึ่งหกเอาไป
ใครมีร่มกระโดดลงไป
เอาไหนเอาตรงไหนช่างเหรอ
เออช่างช่างช่าง
แป๊บนึงมันมีมันมีรถหรือเปล่าเช็คก่อนนะ
มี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 
กดอะไรกระโดดอะไรกระโดดไว้เฮีย
เอ้ยข้างล่างเรามีคนนึงอะใครวะ
กด F ไงไอ้เหี้ย
กดอะไรกลางอะ
เฮ้ย
กดคลิกไง
เฮ้ยช่างอยู่กันเต็มเลยช่างอ่ะ
ไอ้ข้างล่างเขาเรามีคนอะใครอะฮะ
ช่างอยู่กันเต็มเลยไอ้เหี้ย
เออช่างช่าง
มีรถปะ
ไหนวะ รถไหนอะ
ช่างไง ไม่เห็นมีรถเลยมันเก็บรถกันหมดแล้ว
ไม่รู้ว่ะ เออมันเก็บรถกันหมดแล้วมันเห็นฮ
เฮ้ยมี
นั่น
อเราอ่ะ
มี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 
ไงนั่นไงโดดแล้ว
ยังไงมีมีมี
มีโดดลงไปกระโดดลงไป
ไอ้กูโดนกูโดน
มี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 
โดดลงไป
กูโดน
โดดไปโดดไปโดดไปภาคพื้นดินโดดไป
แล้ว เยโล
ภาคพื้นดินเยโด เอา
ไอ้เหี้ยน่าสนุกว่ะไอ้สัตว์
ถ่วงเวลาคันถ่วงเวลาคันนั้นให้ได้
เออส่งเวลาไว้
ภารกิจของพวกท่าน
เออทหารบุกบอกคุยไปคุยไป
กู กูอยู่ข้างบน
บอกว่าที่นี่มีการตรวจสอบ
ภารกิจของพวกมึงคือการถ่วงเวลาข้างล่าง
ด้วยเกียรติของลูกเสือ
พนม
ที่สัญญาว่า
เออ
ขณะนี้ทหารได้ล้อมไปหมดแล้ว
ก็หนึ่ง
ทหารได้เราไปหมดแล้ว
อยู่ด้วยครับอยู่ด้วยครับ ลงด้วยครับ
เอาคันสีไหน
ออกจากออกจากในออกจากออกจากรถด้วยครับออกจากรถด้วยครับ
เอาสีฟ้าเนี่ย
ออกจากรถด้วยครับ ด้วยเกียรติของลูกเสือออกจากรถด้วยครับ
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยมันหนีมันหนี
เกี่ยวได้ปะวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงยิงช็อตมันดิ
เอาไปด้วย
เออ
ไอสัตว์
เฮ้ย
มึงไม่ช็อตมันนะ
ไอ้เหี้ยมันเก็บรถกันหมดแล้ว
เออ มึงไม่ช็อตมันไอ้เหี้ย
โอ้ภาคพื้นดินทำงานผิดพลาด
เออไอสัตว์
อยู่เฉยๆพนม
ไอ้เหี้ย แล้วล่มแล้วล่มมีเดียว
อยู่เฉยๆอะไรมันเก็บรถหมดแล้ว
แตกตื่นมารวมกันตรงนี้มารวมกันตรงนี้คุกเข่า
มาลงตรงนี้ครับด้วยเกียรติของ
เออเฮ้ย
คุกเข่า
ลูกเสือด้วยเกียรติของลูกเสือ
จอดดิจอดดิจอดฮอดิจอดฮอดิ
คุกเข่ากลางถนนพนม
ด้วยเกียรติของลูกเสือ
ฮอใช่ไหม
รวมครับ
เฮ้ยรถคันนั้นน่ะคันนั้นน่ะไอ้
เฮ้ยรถคันนั้น
รวม
เติ้ลเห็นป่ะสามห้าน่ะ
รถคันนั้น
นั่งลงครับคุกเข่าครับพนม
จอดด้วยครับจอดด้วยครับจอด
เออ
นั่งรอตรงนี้นะครับนั่ง
ด้วยครับ
อ่า
รอตรงนี้
เรียบร้อยท่านได้
เรียบร้อยดิอย่างเงี้ย
ไป
อย่าอย่าหนีไป
แล้ว
ไปไล่สัตว์
ไหนครับนั่งรอตรงนี้นะครับ
ได้หนึ่งคัน
ไป
ได้หนึ่งคัน
ไอ้นิก
เอ๊ะเอาไหมโยน
เอาดิโยนดิ
ไปไงวะอ๋อ
ไอ้เหี้ยเรียบร้อยบอกแค่เนี้ย
รถดำน้ำขึ้นดิ
ไปแล้วหนึ่งคันบอกเลย
กดไหม
พวกมึงถอยมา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 
โอ้
อะไรอ่ะ
ไป เอา
ทำอะไรกันเนี่ย
เอาทำอะไรกันนะ
ภาคพื้นดินมึงทำงานอะไรกันเนี่ย
มึงทำงานอะไรกันเนี่ย
กูโดน
จะหนีก็หนีไม่ได้ไปละกูว่ากูขึ้นละ
กูโดนต่อย
เอามันขึ้นรถเอามันขึ้นรถ
เอามาขึ้นรถดิมาขึ้นรถดิเอ้ามึงจะขึ้นรอทำเหี้ยอะไรล่ะ
อ๋อได้ไอ้เจียวจับกุมเอาขึ้นรถยัดรถให้หมด
ยัดรถยัดรถเดี๋ยวเร็ว
เร็วๆอยู่นี่
อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ
เร็ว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 
ครับพ่อหนุ่มนั่งลง นั่งลง
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
นั่งลงซะเขา
เฮ้ยมาขึ้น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 
นั่งลงซะ
ใครขึ้น
เออใครไม่รู้เอาลงมาแล้ว
ไม่มีสักคนเลยเฮีย
นั่งลงครับนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนพวกคุณนั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงครับ เฮ้ยเอารถมาเอารถมานั่งนั่งนั่งลงครับนั่งลงก่อนครับ
จับมันยัด อ่ะ มึงเอารถเอารถไปเอารถไปรถยัดรถยัดรถ
เออ ยัดรถยัดรถยัดให้หมดยัดให้หมด
อยู่ก่อน
มานี่ครับพ่อหนุ่มเสื้อเขียวตามมาครับ
เฮ้ยเท่เหมือนกันเนี่ยแบบเนี้ย
เท่ดีสัตว์
มาได้ มาได้คนเดียวเพื่อนมาได้คนเดียวเพื่อน
แค่คนเดียวเหรอ
ใช่เหรอ
เออ
เออ
พอไปพ่อหนุ่มเสื้อเขียวกดขึ้นรถไปครับ
เฮ้ยเรากูด้ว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 ย
โอเค
จัดการดิเฮีย
พวกมึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เออเฮ้ยถ่วงน้ำตายนะไอ้เฮียมันไม่ได้ปลดกุญแจมือแล้วนะ
แล้วมันจะ เอาไหม
ไอ้เฮียตายเลยแล้วนะคันนั้นอะไรเนี่ย
โยนไหม โยนไหม มึงมึงคิดว่ากูจะกดไหม
กดยังไงมันก็กดเชื่อกูดิ
เรียบร้อยไอ้เหี้ยนี่ว่ายน้ำไปช่วยเพื่อนแล้ว
เรียบร้อย
รัวเกณฑ์
ไอ้เหี้ยเรียบร้อย
เฮ้ย
เราไปช่วยไอ้นี่เราไปช่วยไอ้นี่เราไปช่วย
ไอ้เหี้ยวิ่งมาเต็มเลยวะ เฮ้ยมีคันนึงมีคันนึง
ด้วยเกียรติของลูกเสือ
เดี๋ยวก็ว่าโดนยำมาทหารนะเชื่อกูไหม
ข้าสัญญาว่าข้อหนึ่ง
มึงมาเกี่ยวคันนี้ดิ
มึงจะ
มึงมาเกี่ยวคันนี้ดิ
อะไรวะ
โอ้โหโหดร้าย
ฮะ
มาเกี่ยวมาเกี่ยวมัน
ตรงนี้โหดร้าย
เร็ว
เกิดอะไรขึ้น
ทหารทหารดุจังวะ
โอ้โอ้โอ้ไม่เห็น
โคตรดุ โอ้โห
เออ
เกี่ยวคันนี้เออ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็น
เออ
ได้แล้วเป็นไง
ฮัลโหลครับเก็บตังค์
หนักเลย
ขึ้นมายัง
มาครับ
หนักน้ำหนักน้ำ
โอ้หนักว่ะหนักว่ะ
ฮัลโหลพนม
หนักน้ำบอกเลย
หักรถ
เฮ้ยมึงมึงมาไปมึงมาไปแบบสูงๆดิ
เอ้ยเอาเอาไปโยนใส่หน้าช่างดิ
เออเราเราไปโยนหน้าช่างดิ
โยนใส่ปั๊ม เอาโยนใส่ปั๊ม
โยนใส่ปั๊มโอ้โหมึงจะคิดว่ากูแม่นขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อฝีมือดิดู
มึงดูตอนนี้ก่อน
skill ดิดู skill ก่อนดิ
แล้วมึงโยนมึงไม่ปลดล็อกมันก็จะออกยังไงอะ
คว้างมาเลยเออคว้างมาเลย โอ้โห โบอาตาย
ตายหมดกูบอกเลย
เอ้า โดนด้วยเหรอ
ตายกู
โดนด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้โดน
กูบอกเลยอะไรนะ
ตายหมดไอ้เหี้ย
ตายตาย
เขาเรียกว่าอะไร ไอ้เจียวเขาเรียกอะไรนะ
ไอ้มีมีร่มชูชีพกูกูไปเป็นหน่วยก่อนโว้
กูชีพกูชีพพี่อะไร
อ๋ออ๋อ กูไม่มีร่มไอ้สัตว์
เอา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 
เอาชิบหายกูไม่มีร่มไอ้เวน
เอา กูมีโล่กูมีโล่กูมีโล่วู้ ว
<laughs>
แม่ ไม่นักกูเลยสัตว์
กูถามก่อนว่าใครล็อกมือกูไอ้สัส
กูเองไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูก็ว่าทำไมกูแม่งหันจอไม่ได้
เฮ้ยตีทหารไอ้สัตว์